porkchop porkchop เหรอ
pork chop หมู
porkchop หมู อืม น้ำจิ้มญี่ปุ่นเหรอ อะไรนะ ซอส
สลัดงาญี่ปุ่น
อืม ข้าวด้วย ข้าวผัด ข้าวผัดไข่ อืม มัน มันฝรั่งต้ม อืม อันนี้รวมมิตรผัก
มันมันฝรั่งต้มนี่ไม่ได้ใส่อะไรนะพ่อลืมใส่เกลือ
เกลือไม่ได้ใส่เหรอ
ลืมใส่เกลือ
อืม อร่อย เนื้อทีโบสเต็กนะ เอ้ยไม่ใช่ทีโบเลยเนื้อ pork chop เห็นไหมมันจะมีกระดูกนะ อืม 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 เอาเว้ย เป็นกุ๊กที่โรงแรมอะไรอ่ะ
เวลคัมพาซ่า
อืม อร่อย อืม